สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ madam finland กับปลูกมะเขือไว้อยู่หน้าร้าน <coughs> มะเขือเป็นมะเขือมะเขืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มะเขือตอแหลมั้งจ้ะน่าจะเป็นมะเขือตอแหลม่วงเนาะ นี่ก็ดอกก็กำลังจะออกแล้วจ้าพี่น้องมารุ่นรุ่นกันจ้ามันก็มีมะเขือหลายอย่างเนาะที่ซื้อมาน่ะแต่จำจำชื่อไม่ได้ทั้งมะเขือลายคางกบทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะคะเพื่อนๆจ้า มาดามก็ปลูกใส่กระถางไว้อยู่หน้าร้านนี่ล่ะ เวลาลูกค้ามาอยากเด็ดกินก็เด็ดกินไปโลดเนาะ บ่แพงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง สวนนี่ก็หกหกจ้าบ่มีเวลามาทำความสะอาด ข่าตะไคร้ ผักอัน ขึ้นฉ่ายเฮาหรือว่าตองโอเนาะ กำลังงามจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ตายไปแล้ว นี่อันนี้ก็กำลังงามอยู่ บ่ได้มาเด็ดกินจักกะเทื่อมึง อันนี้ก็โยนเม็ดพริกเม็ดหยังลงมานี่ก็ให้มันขึ้นเองจ้ะพี่น้อง เบิ่งกะเพรากับจักว่าเป็นอิหยังเป็นโรคอิหยัง <coughs> กะเพรานี่บ่คือเลย จักว่าเป็นโรคอิหยังพี่น้อง มาเบิ่งสวนมาเข้าสวนเบิ่งใบตำลึงยอดตำลึงก็ใหญ่ๆพี่น้องจ้า นี่ เด็ดไปต้มจืดต้มหยังก็แซ่บ โอ้บักมี่จ้ะบักมี่ใกล้สุกแล้วล่ะพี่น้องอีกบ่โดนก็สิสุกแล้ว หน่วยนี้หน่วยใหญ่กว่าหมู่มีอยู่สามหน่วยขอรอน หน่วยนี้ก็เริ่มใหญ่มากเด้นี่ บักมี่ใหญ่คัก อันนี้การ แค่ฝรั่งนี่จ้ะ อยากเห็นแตะดอกมันมือใดย่างเข้ามาก็เบิ่งซ่อมเบิ่ง ซ่อมเบิ่งแนมเบิ่งหาเที่ยมันออกดอกให้เห็นอยากเห็นดอกคักว่าเป็นสีหยังจ้ะตอนสั่งนะ <coughs> สิเป็นสี เอ่อขาวกับสีชมพู บัดนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ล่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวขอร้อ อืมพี่น้อง อันนี้ก็ อันต้นหยังก็ อันอิหยังก็อัน ของฝรั่งไหม ยังมาราธอนท่อนท่อนอิหยังนี่ล่ะโอ้ ทารากอน <laughs> มาราธอนปฏิทารากอนทารากอนจังว่าเขากินกับหยังบ่รู้นะจ๊ะบอนก็เกิดมานำคู่กันไป ปล่อยให้มันคู่กันไปจั่งซั้นล่ะ บักพริกมันอยู่ในโฮมต้นบักมี่มันเลยบ่เป็นหน่วยจ้ะบ่บ่เป็นดอก มันงามแตาใบ งามแตาใบซื่อ อันนี้ก็นี่ ปาปริก้าจ้ะพี่น้อง ออกดอก มึงดอกมันนะพี่น้องจ้ะ ปาปริก้าเด้นี่ ดอกหลายหลาย แต่ว่ามันสิเป็นหน่วยบ่พี่น้องมีแต่สีรุ่นๆมึงนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเขือเด้นี่ต้นใหญ่ๆนี่พริกเขือ พริกเขือนี่ นี่ข่อยซื้ออันนี้มาพี่น้องมาดามซื้อ ต้นมะเขือมานี่บ่ทันได้ลงกระถางปลูกอยู่นี่เดี๋ยวสิไปลงกระถางปลูกอยู่นี่ อืม บ่ทันได้หาดินใส่กระถางเด้ นี่ก็ต้นหนึ่งเด้นี่โอ้ย ต้นยังมาพัน นี่สิบ่ทันได้รดน้ำว่าเป็นฝนสิตกลงมาใส่ ก็บ่แม่น อืม จักแม่นหยังพี่น้องรกปานหยังนี่ ข้าแต่ป่วยข้าข้าแต่ไข้ก็บ่ได้มาเข้าสวนมาบ่ได้ดึงหงอกดึงหญ้าออก อืมมะเขือนี่ขึ้นเอง มะเขือหยังหนอ ขึ้นเองพี่น้อง นั่นก็โรสแมรี่นี่ เห็นอยู่ กล้องข่อยกันก็บ่โฟกัสเนาะ อืม ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็หัวกระตัดเนาะผักขา ผักตำลึงก็ขึ้นไป ปล่อยมันขึ้นธรรมชาตินี่จ้ะ ผักตำลึงก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ ผักหมักมะระก็ขึ้นตามธรรมชาติจ้ะพี่น้องบ่ได้ปลูกดอก ขึ้นมาเองก็เก็บเก็บไว้ให้มันขึ้นไปตามธรรมชาติมันแหละคันปลูกมันบ่ขึ้นคันปลูกมันบ่งาม นี่ในมันโลนไปแล้วนี่ ว่าอยากกินหมากมันหาหมากมันบ่พอ มันแอบ มันแอบจนสุกเหลียงซื่อๆเด้นี่ อันนี้ก็ดอกเน่าโลนะดอกไอ้นายร้อยเออ ว่าหันกระเด็ดอันยอดมะระไปแล้วจ้าว่าสิอ่อมใส่ไก่พี่น้อง สิอ่อมใส่ไก่ดอกกุหลาบข่อย <laughs> ถือต้นไม้ ดาวนายร้อยนี่งำคักงำแน่ พี่น้องจ้า โอ้ยไปไปเบิ่งอย่างอื่น มีอย่างอื่นให้ชื่นชมอยู่จ้า